ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
อุ้ยพอมาก
ดีใจมันถูกหวยที่ร้องถูก เมื่อกี้เรามีอีกหนึ่งเทคนะครับร้องไม่ถูกครับ
เป็นการซ้อมแต่อันนี้ต่อแค่เที่ยวเดียวเองนะ
ต้องบอกว่าเพลงนี้เพราะมากครับเป็นกำลังใจให้น้องเปาทั้งคนแต่งก็เก่งน้องการพัฒนะนะครับแล้วก็น้องเปาก็ร้องและถ่ายทอดออกมาได้สุดยอดมาก
พี่ก็ร้องเพราะมากๆเลยเอาเพลงนี้ไปเลย ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ